สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MALABella Power วันนี้เราจะมาเติมพลังชีวิตให้กับคุณ พลังบวกที่แท้จริง เริ่มต้นจากการเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้คำยืนยันต่อไปนี้ เป็นพลังชีวิต และเป็นพลังบวกให้กับคุณ ฉันเชื่อว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน และทุกเหตุการณ์ทำให้ฉันเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ฉันเลิกพยายามทำให้คนอื่นประทับใจ มาทำให้ตัวฉันเองประทับใจ ฉันจะพยายามให้เต็มที่ และจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะเป็นได้ การปล่อยวางคนที่ไม่สนใจฉัน ไม่ใช่ความผิด เพราะฉันให้คุณค่าตัวเอง และเลือกเดินต่อไป ในทางที่ดีที่สุดของฉัน ฉันเชื่อว่าฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า และฉันจะไปสู่เป้าหมายที่ฉันต้องการ ฉันเชื่อว่าถ้าฉันอยู่ท่ามกลางคนที่มีแต่ความคิดบวก และคนเหล่านั้นมีพลังงานบวกสูงกว่าฉัน ฉันก็จะได้รับพลังงานบวกเหล่านั้น เพราะฉันเชื่อว่าพลังงานบวกสามารถถ่ายทอดกันได้ ฉันรู้ว่าเมื่อฉันสร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง แล้วสิ่งที่ดีก็จะกลับมาหาฉันเสมอ ฉันเป็นคนยิ้มง่าย และฉันเลือกที่จะหาโอกาสยิ้มอยู่บ่อยๆ เพราะรอยยิ้มของฉันทำให้ฉันและคนอื่นมีความสุข ฉันรู้ว่าเมื่อฉันแสดงความรู้สึกดีออกมา ความรู้สึกภายในฉันก็จะเปลี่ยน และพลังงานภายในของฉันก็จะเพิ่มขึ้น บางครั้งฉันก็ต้องหยุดพักจากโลกภายนอก สิ่งรอบตัว เพื่อพักผ่อน ฟื้นฟูและเติมพลัง และรักษาใจตัวเอง ฉันเลือกที่จะอยู่ห่างจากคำนินทา และเรื่องดราม่า เพราะฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่ชีวิตจริงของฉัน ฉันนับความโชคดีของฉันทุกๆวัน ยิ่งฉันนับความโชคดีของฉันเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีความโชคดีมากขึ้นเท่านั้น ฉันหาความพึงพอใจจากภายในตัวเอง และไม่คิดที่จะมีอำนาจเหนือคนอื่น ฉันเลือกรับแต่สิ่งที่ดี เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันรับเข้ามา จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน และมันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของฉัน ฉันเรียนรู้ที่จะเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง เพราะฉันรู้ว่าเป้าหมายของฉันไม่ใช่การบังคับให้ตัวเองเป็นคนคิดบวก แต่เป็นการเปลี่ยนความคิดลบ ให้กลายเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ เพื่อให้ฉันรู้สึกดีขึ้น ฉันใส่ใจในปัจจุบัน เพราะฉันรู้ว่าทุกวินาทีที่ฉันคิดถึงแต่อนาคต ฉันอาจเสียเวลาที่มีค่าในปัจจุบันไป และฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบัน ฉันเลือกใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ โดยไม่ให้มันมาแทนที่การมีชีวิตจริง มันไม่ใช่สิ่งทดแทนในการใช้ชีวิตของฉัน ฉันจะไม่ให้ชีวิตของฉัน กลายเป็นอนาคตแค่เพียงจินตนาการ แต่ฉันเลือกที่จะใช้เวลา และใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าในปัจจุบัน ฉันรู้ว่าการที่ฉันออกห่างจากคนที่มีแต่ความคิดลบ ไม่ได้แปลว่าฉันเป็นคนอ่อนแอ หรือฉันเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นการรักษาสมดุลในชีวิตของฉัน และปกป้องความอ่อนโยนในใจของตัวเอง ฉันคอยทบทวนดูตัวเอง และพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ฉันเป็นพลังงานลบต่อตัวเองและคนอื่นอยู่เสมอ เพราะฉันรู้ว่าวิธีนี้มันจะทำให้ฉันเติบโต และได้รับสิ่งที่ดีกว่า เมื่อมีเหตุการณ์ที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองถูก แต่คนอื่นรู้สึกว่าฉันผิด ฉันจะเปิดใจรับฟัง และเข้าใจมุมมองของเขา เพราะฉันรู้ว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ฉันจะเข้าใจเหตุผลของคนอื่น เพราะฉันรู้ว่าการเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยให้เราเติบโต และพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้น ฉันรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดี คือการพูดคุยถึงปัญหาของกันและกัน การเปิดใจรับฟัง เป็นเรื่องที่ดีที่จะแก้ปัญหาความสัมพันธ์ เมื่อฉันเจอสถานการณ์ที่แย่ๆ ฉันก็เลือกที่จะพาตัวเองออกมาเพื่อรักษาตัวเอง เพราะฉันรู้ว่ามันส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของฉัน ฉันจะไม่เปลี่ยนใคร แต่ฉันสามารถเลือกที่จะยอมรับ เพื่อให้ตัวเองมีความสงบ และเติบโตในทางที่ดีขึ้น ฉันเชื่อในความรู้สึกภายในของตัวเอง ที่จะนำทางฉันไปในทิศทางที่ถูกต้อง ฉันเลือกที่จะคัดคนไม่ดีออกไป เพราะถึงแม้ว่าฉันจะมีเพื่อนน้อย แต่ฉันก็มีเพื่อนที่ดีอยู่ในชีวิตของฉัน ฉันมีเพื่อนฝูงที่ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ และรักษาคนที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตของฉัน ฉันจะไม่ย่ำอยู่กับมิตรภาพที่ไม่ส่งเสริมให้ฉันเติบโต ฉันเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ ที่ทำให้ชีวิตของฉัน เต็มไปด้วยพลังงานลบ เพื่อให้ตัวเองได้เติบโต และเติมเต็มพลังบวกในชีวิต ฉันเชื่อในความรู้สึกภายในของตัวเอง ที่จะนำทางฉันไปในทิศทางที่ถูกต้อง ฉันรักตัวเอง ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมี และฉันจะใช้ชีวิตด้วยคำว่าขอบคุณทุกๆวัน ฉันเชื่อว่า ถ้าฉันเปลี่ยนความคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำ เท่ากับฉันได้เปลี่ยนโลกของตัวเอง